สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อรพันธ์นะคะ อยู่เขตวังทองหลางค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ คุณลูกค้าค่ะเลือกช็อปนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยลายแพรวาผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณพี่บอกว่าติดตะขอรอบเอว 36 นิ้วมาเลยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาทางร้านนะคะ บริการติดตะขอให้ฟรีบริการติดตะขอให้ฟรีคุณลูกค้าขาสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้นะเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะ เริ่มต้นที่เอว 24 นิ้วค่ะ เริ่มต้นที่เอว 24 นิ้วนะคะ จนถึงรอบเอว 36 นิ้วใส่ได้ไหมใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาสบายเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ความยาวผ้าถุงจะอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผืนนี้ค่ะ มัดหมี่ลายแพรวาคุณลูกค้าขาถ้ารอบเอว 36 นิ้วนี่ไง คุณลูกค้าขาใส่ได้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาเปิดออกมาก็ยังมีด้านในนะคะ ที่เหลือเยอะเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาสวยด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาหรือว่าติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ถ้าความยาว 35 นิ้ว คุณลูกค้าบอกว่ายาวไปหรือว่าสั้นไปคุณลูกค้าสามารถแจ้งความยาวของผ้าถุงเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาทางร้านยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัดได้รอบเอวสูงสุดถึง 44 นิ้วนะตัดได้รอบเอวสูงสุดถึง 44 นิ้ว คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยเหมือนนุ่มใส่รอบเอว 30 ค่ะ นุ่มใส่รอบเอว 30 นิ้วค่ะ ความยาวนะคะของผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่ 35 นิ้วค่ะ ความยาวของผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่ 35 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้านะแล้วสวยด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าฝ้ายนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็น ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ความยาวผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่ 35 นิ้วนุ่มใส่ก็จะอยู่เหนือตะตุ่มประมาณ 1 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย 1,490 บาท 1,490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผ้าถุงผ้าไทยสวยๆสวมใส่ร่วมงานบุญนะคะ คุณลูกค้าขาช่วงนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเทศกาลเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาจัดงานบ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขางานบวชงานแต่งนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่บุญกฐินคุณลูกค้าขาเรานะคะมีผ้าถุงติดตู้ไว้เลยคุณลูกค้าขาเราจะไปร่วมงาน เราจะได้มีผ้าถุงสวยๆไว้สวมใส่นะคะ คุณลูกค้าขาในช่วงเทศกาลงานบุญนะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ 1,490 บาท ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขานี่ไงนะคะ ติดตะขอชุดแรกนะคะ ด้านในแบบนี้แค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าขาจากนั้นค่ะ เราก็มาติดตะขอนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ที่อยู่ตรงนี้แค่นั้นเองคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถสวมใส่ได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย ถ้าความยาวผ้าถุง 35 นิ้ว คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าโอเค คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ค่ะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เลือกใช้นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าคะสีชมพูบานเย็นสวยๆผืนนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ 1,490 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้ตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จแบบติดซิปข้าง บอกได้เลย คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยค่ะ นุ่มใส่เอว 30 ค่ะสะโพก 40 ความยาวผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าคะอยู่ที่ 35 นิ้ว คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะให้นุ่มตัดให้บอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะให้นุ่มตัดให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะ1,490 บาทค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างได้เลย คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนคุณลูกค้าขาสวมใส่ได้เลยกับงานผ้าไทยรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อรพันธ์นะคะอยู่เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครคุณลูกค้าคะยินดีและก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ089 ค่ะ 0416008 ค่ะ 089 0416008 คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ ก็นะคะนี่เลยสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยบอกว่ามีสีอื่นนอกจากสีชมพูบานเย็นไหมมีสีอื่นนอกจากสีชมพูบานเย็นไหมคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวารุ่นนี้มีหลายสีมากๆมีหลายสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยนะคะ คุณลูกค้านะเนื้อผ้าฝ้ายนุ่มๆค่ะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอเครื่องทอขิดยกดอกนะคะ คุณลูกค้านะ ทอดีทอแน่นสวยงามมากๆค่ะ ทอดีทอแน่นสวยงามมากๆ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายตัดเป็นผ้าถุงเรียบร้อย 1,490 บาทในวันนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 0416008 แต่ถ้าบอกว่าอยากเลือกอยากชมเพิ่มเติมว่ามีสีอะไรอีกบ้างนะคะ สวยๆชอบสีแดง ชอบสีเขียวชอบสีฟ้ามีค่ะ มีเลยคุณลูกค้าขาสีน้ำเงินก็มีนะคะ สวยๆเลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมสีเหลืองก็มีนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าชอบสนใจกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยคุณลูกค้าคะทักเนี่ยนะสแกนที่ QR code ใช่ไหมทักแชทแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็บอกว่าอยากได้นะคะ ผ้านะคะ ถ้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ 990 บาท แต่ถ้าให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงให้ราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาท คุณลูกค้าขาสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย 089 041 6008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ รุ่นนี้ผืนนี้คุณลูกค้าขาขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อรพันธ์นะคะอยู่เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครขอบพระคุณมากๆบอกว่าติดตะขอรอบเอว 36 นิ้วมาเลยติดตะขอรอบเอว 36 นิ้วมาเลย ได้เลยจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะเรามีสีเขียวค่ะ เรามีสีเขียวปีกแมงทับสวยๆคุณลูกค้าขารวมไปถึงผืนนี้สีเหลืองค่ะรวมไปถึงผืนนี้สีเหลืองคุณลูกค้าขาจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงแบบนี้ให้ถ้าตัดเป็นผ้าถุงไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size หรือว่าจะเป็นผ้าถุงสำเร็จติดซิปข้างราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาทคุณลูกค้าคะแต่ถ้าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอทอขีดยกดอกคุณลูกค้าคะผ้าทอเครื่องทอดีทอแน่นค่ะคุณลูกค้าคะลายสวยคมชัดสวยงามมากๆคุณลูกค้าคะและที่สำคัญเนื้อผ้าหนานุ่มนะเนื้อผ้าหนานุ่มคุณลูกค้าขาสวยมากเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบเนื้อฝ้ายที่มีความหนานุ่มคุณลูกค้าเลือกรับนะคะคุณลูกค้าขาเลือกซื้อผ้าลายแพรวาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยคุณลูกค้าขาชอบผ้าฝ้ายนะคะนุ่มๆนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปรุ่นนี้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไทยลายแพรวาจะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ยินดีคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ990 บาทแต่ถ้าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงด้วยนะรวมถึงกระโปรงราคานี้คุณลูกค้าขาตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะกระโปรงทรง A กระโปรงทรงทรงดินสอทรงสอบอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็นกระโปรงหางปลาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย 0890416008 สนใจติดต่อสั่งตัดคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code นะสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสนใจสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ 1,490 บาทสำหรับผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายลายแพรวาคุณลูกค้าขาขอบพระคุณแล้วก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะคุณลูกค้าขาชอบสนใจนะคะผ้าถุงนะคะรูปแบบไหนนะคะที่นุ่มนะคะที่นุ่มเนาะนำมารีวิวให้ดูให้ชมใช่ไหมคุณลูกค้าขาที่นุ่มนำมารีวิวให้ดูให้ชมคุณลูกค้าได้ดูได้ชมเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนอยากได้กระโปรงรุ่นไหนอะไรยังไงคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทั่วไทยเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่อรพันธ์นะคะอยู่เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ